สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ผู้แต่งนะคะก็คือนายนรินทร์ทิเบศรเดิมเนี่ยค่ะชื่อว่าอิน ได้รับราชการเป็นมหาดเล็กในยศของเขาเรียกว่ายศหุ้มแพรมหาดเล็กหุ้มแพรซึ่งเทียบเท่ากับ ยศในปัจจุบันก็คือร้อยเอกนะคะเป็นบรรดาศักดิ์ที่กรมพระราชวังบวรหรือว่ากรมพระราชวังหน้าเนี่ยพระราชทานให้เนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่ถวายงานด้วยนะคะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่านิราศนรินทร์เนาะ ความหมายของนิราศนรินทร์นะคะก็คือนิราศเนี่ยหมายถึงบทประพันธ์ที่แต่งเพื่อบรรยายสภาพการเดินทางฉะนั้นคุณนุ่นก็จะขมวดให้เลยว่านิราศหมายถึงสามอย่างประกอบเข้าด้วยกันหนึ่งคือการเดินทางสองคือการจากลานางอันเป็นที่รักและสามจะต้องประกอบไปด้วยสถานที่ที่เราใช้เปรียบเทียบกับนางอันเป็นที่รักเช่นยกตัวอย่างเช่น เรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงอะค่ะก็คือนายนรินทร์ทิเบศรหรือว่านายอินเนี่ยได้เดินทางตามเสด็จของ กรมพระราชวังบวรเจ้ามหาเสนานุรักษ์นะคะไป รบกับทัพหลวงที่พม่านะคะไปปราบพม่าไปที่เมืองอะไรก็คือเมืองถลางกับเมืองชุมพรพม่าก็คือที่ไหนที่ตะนาวศรีนะคะหรือว่าเมืองตะนาวไป ยกทัพไปตีปึ้งก็ ก็รู้สึกตอนตอนนั้นนะมีความรักมีความรักอยู่ก็เลยรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้มันมันดูเศร้ามันดูคิดถึงนางเป็นที่รักก็เลยประพันธ์นิราศนรินทร์คำโคลงขึ้นมาก็คือหนึ่งจากนางเป็นที่รักสองเดินทางไปทำภารกิจที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็สามก็คือต้องมีการเปรียบเทียบระหว่างทางไม่ว่าจะไปเจอแถวคลองขุดบางยี่เรือนะคะหรือว่าจะไปถึงแม้กระทั่งเพชรบุรีแหลมเพชรบุรีท่าน้ำจีนเนาะแม่น้ำท่าจีนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะนำทุกสิ่งทุกอย่างมาเปรียบเทียบ กับนางอันเป็นที่รักหมดเลยนะคะองค์ประกอบมีสามอย่างถึงจะเรียกว่านิราศนรินทร์นะคะ ลักษณะคำประพันธ์นะคะก็จะประกอบไปด้วยสามอย่างเนาะสามอย่างแต่ว่ามันจะมีสองอย่างที่มันคล้ายๆกันไปดูอย่างแรกก่อนอย่างแรกก็คือขึ้นต้นต้องขึ้นต้นด้วยร่ายสุภาพหนึ่งบทนี่คือหน้าตาของร่ายสุภาพนะคะร่ายสุภาพก็จะหน้าตาประมาณนี้พอขึ้นต้นด้วยร่ายสุภาพเสร็จหลังจากนั้นก็จะตามด้วยโคลงสี่สุภาพอีกจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสามบท นะคะอันนี้คือโคลงสี่สุภาพลักษณะของโคลงสี่สุภาพก็จะมีบังคับเอกโทนะคะมีสัมผัสแล้วก็มีคำสร้อยปรากฏด้านท้าย คราวนี้พอจบโคลงสี่สุภาพเสร็จแล้วก็จะตามไปด้วยโคลงสองสุภาพ อีกหนึ่งบทสุดท้ายเป็นการจบนะคะคราวนี้เขาบอกว่าเนื้อหาของนิราศนะคะเริ่มเรื่องด้วยร่ายสุภาพ ร่ายสุภาพเนี่ยจะมีเนื้อหาในเรื่องของการยอพระเกียรติพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นพอยอพระเกียรติพระมหากษัตริย์เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองแสงสีเสียงศาสนา วัดวาอารามสิทธิ์หลังจากนั้นก็จะขึ้นด้วยโครงสี่สุภาพเป็นการรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักจากนางอันเป็นที่รักเปรียบเทียบกับสถานที่ต่างๆหรือบริเวณต่างๆที่เรือได้เดินทางไปถึงนะคะซึ่งการออกเดินทางเนี่ยครูจะมีแมปให้ดูนี่การออกเดินทางจะเริ่มจากคลองขุดนะคะก็คือคลองพดุงกรุงเกษมพอหลังจากคลองพดุงกรุงเกษมเสร็จนะคะแถวกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะออกไปที่คลองบางกอกใหญ่ คลองบางกอกใหญ่หลังจากนั้นก็จะไปที่บางขุนเทียนแถวสมุทรปราการแล้วก็เดินทางมาที่แม่น้ำท่าจีนนะคะแม่น้ำท่าจีนนี่เริ่มออกมาข้างๆแล้วนะเริ่ม เริ่มเริ่มออกโซนจากคลองมาอยู่แม่น้ำและใหญ่ขึ้นตอนแรกเป็นคลองสักพักเป็นแม่น้ำนะคะพอแม่น้ำเสร็จก็มาที่แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำแม่กลองแถวสมุทรสงครามนะปะทูแม่กลองเรานั่นแหละนะคะพอสักพักนึงก็ออกมาเดินทางมามาถึงแหลมเพชรบุรีอันนี้เดินทางโดยโดยเลียบทะเลมาแล้วนะคะมาทางทะเลละนะคะเรือผ่านข้างทะเลมา ก็มาถึงแหลมเพชรบุรีหลังจากนั้นก็เข้านะคะเข้าไปที่เขาเรียกว่าเมืองถลางเมืองชุมพรนะเส้นตรงนี้เมืองถลางเมืองชุมพรแล้วก็ ยกไปปราบ ที่ตะนาวศรีนั่นก็คือที่พม่านี่ข้ามมาเลยค่ะข้ามประเทศเรามาตรงนี้ฟึบเพื่อที่จะมารบกับพม่าเนาะมากับทัพหลวง หลังจากนั้นนะคะก็อันนี้คือหน้าตาของร่ายสุภาพที่ครูบอก ขึ้นต้นด้วยร่ายสุภาพมีการยอพระเกียรตินะคะมีการยอพระเกียรติพูดถึง บุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดิน บุญบารมีของพระมหากษัตริย์ว่าเป็นเพราะท่านที่ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นทำให้ทุกอย่างมันเจิดจรัสรุ่งเรืองนะคะอันนี้ก็คือสี่สินพิสารภพนะคะขึ้นต้นด้วยอย่างนี้เลยก็คือ เลอลาดลบล่มสวรรค์จันลงโลกกว่ากว้างนะคะอันนี้ครูผ่านนะตรงนี้ไม่ได้สำคัญต่อไปอันนี้คือการแปลนะคะพอแปล ความร่ายสุภาพออกมาเนี่ยมันจะมีบรรทัดหนึ่งที่เขาบอกว่า แผ่นดินที่กล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองที่กล่าวถึงเนี่ยที่เปรียบดั่งสวรรค์เนาะเปรียบดั่งสวรรค์กล่าวถึงมานั่นก็คือกรุงรัตนโกสินทร์อันรุ่งเรืองตรงนี้ลูกกรุงรัตนโกสินทร์อันรุ่งเรือง เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันมาจากอะไรรู้ไหมคะมันมาจาก พระเจ้าแผ่นดินเนาะที่คอยพิทักษ์รักษาพระมหากษัตริย์ผู้ทรงขจัดความทุกข์ของราษฎรอ่าเห็นไหมเริ่มละทุกคนเลยค่ะทุกหัวเมืองต่างๆก็ต้องยำเกรงแล้วก็ต้องส่งเครื่องบรรณาการมาถวายแก่พระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อที่จะเราจะแผ่อาณาเขตออกไปให้กว้างบ้านเมืองมีความสุขสงบพระองค์ทำนุบำรุงศาสนา ให้มีน้ำใจแกล้วกล้าอันนี้กำลังจะพูดถึง พระมหากษัตริย์นะคะหลังจากนั้นมาดูโครงสี่สุภาพบทนี้ เป็นบทเริ่มต้นเลยนะคะก็คืออยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงหลือ สิงหาดปางรัฐบันเจิดล่า บุญเพลงพระหักสันสัตว์รุ่งเรืองแห่บังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมือง อันนี้เขากำลังจะพูดถึงว่ากรุงศรีอยุธยาที่เรากล่าวขวัญว่าเป็นเมืองแห่งความสวยงาม เมืองแห่งศิวิไล ล่มสลายไปแล้ว แต่อยู่ๆค่ะได้ลอยกลับมาอีกครั้ง นั่นก็คือกรุงเทพมหานครในยุครัตนโกสินทร์นี้เองนะคะ มีพระราชอาสน์มีพระปราง มีประดับด้วยแก้วอัญมณีมากมาย เขาบอกเนาะ เจิดจรัส เจิดจ้า เจิดล่ามากกว่าสวรรค์อีก เพราะอะไรคะ เพราะเขาบอกว่าเพราะบุญเพลงพระหักสรร เป็นเพราะบุญพระมหากษัตริย์ ศาสนาจึงรุ่งเรือง แล้วก็ทำให้ผู้คนนะคะ หลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจากความงมงายหรือว่าบาปต่างๆ ทำให้ประชาชนหรือราษฎรนะคะ ก็คือมีจิตใจที่มันสูงขึ้น เป็นเพราะบุญผลบุญบารมีนี่อันนี้คือครูนุ่นเขียนไปตรงนี้เลยนะว่าคือมันคือการยอเนาะนักเรียน มันคือการยออะไรคะ ยอคิง เนาะยอคิง ไป บทที่สองค่ะ เรืองเรืองไตรรัตน์พ้นพันแสง รินรถพระธรรมแสดงค่ำเช้า เจดีย์ระดัดแสงเสียดยอด ยนยิ่งแสงแก้วเก้า แก่นล่าหลากสวรรค์ ตัวนี้เขาพูดถึงศาสนานะคะ ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเดินรุ่งเรืองยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ ประชาชนเนี่ยชอบฟังธรรมะ ด้วยความซาบซึ้งใจอยู่เป็นประจำ คำว่าค่ำเช้าคืออยู่เป็นประจำ เจดีย์มากมายเนี่ยมันสูงเสียดฟ้า คือเห็นความงดงามอ่ะ เดี๋ยวก็สร้าง เดี๋ยวก็สร้าง เดี๋ยวเต็มไปหมด แลดู เห็นแสงแวววาวยิ่งกว่าแสงจากแก้วเก้าประการ เป็นความงามที่โดดเด่นในโลกนะคะ เขาบอกว่ายนยิ่งแสงแก้วเก้าแก่นล่าหลากสวรรค์ก็คือ ก็คือมหัศจรรย์ที่สุดแหละในทั้งในโลกแล้วก็ในสวรรค์ คราวนี้มันมีคำหนึ่งค่ะ อย่างคำว่า รินรถพระธรรมแสดงเนาะ รินรถนะคะ คำว่าค่ำเช้า ค่ำเช้ากูบอกละ หมายถึงเป็นประจำสม่ำเสมอ เจดีย์ระดาแสงเสียดยอด ยนยิ่งแสงแก้วเก้า อ้าว แก่นล่าหลักสวรรค์ อันนี้ก็จะกล่าวถึงลักษณะของอะไรคะ ของแก้วหรืออัญมณีนะคะ ที่ประดับอยู่ในเจดีย์เนาะ ที่เรามองขึ้นไปแล้ว อุ๊ย มันวิบวับระยับ อ่า แบบเห็นแบบวิบวับมากเลย อันเนี้ยก็คือเขาบอกว่ามันมองขึ้นไปแล้วอะ มัน มันมากกว่าแสงของนพรัตน์ ก็คือแก้วทั้ง แก้วหรืออัญมณีที่มีค่าเก้าประการนะคะ ติดอยู่อีก อันนี้คือการเปรียบเทียบ อ่านักเรียนมาดูบทที่แปดกันนะคะ ก็คือจำใจจากแม่เพรื่องปิดอกอ่อนเอย เยาวแดเดียวยกแยกได้ สองซีกแล่งสวงตก แตกภาคออกแม่ ภาคพี่ไปหนึ่งไว้ แนบเนื้อนวลถนอม บทนี้อะค่ะ ก็จะบอกว่า จำใจต้องจากน้องนางอันเป็นที่รักไป เหมือนหัวใจของใครคะ ของพี่ก็คือตัวนิราศนรินทร์เนาะ ตัว ตัวนายนรินทร์นะคะ ก็บอกว่าเหมือนหัวใจของพี่เนี่ยถูกพรากไปจากอก หากแม้ว่าดวงใจของพี่เนี่ยแบ่งแยกได้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าแบ่งแยกได้สองซีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หากผ่าหัวใจของพี่ออกมาเป็นสองดวงก็คือแบ่งออกเป็นสองซีก ซีกหนึ่งเนี่ยเอาไว้กับตัวพี่ขณะเดินทางอ่านี่พากพี่ไว้หนึ่ง อีกซีกหนึ่งเนี่ยก็คือแนบเนื้อนวลถนอมก็ฝากไว้ที่น้องให้น้องเก็บแนบใจของน้องไว้อ้าวต่อไปนะคะดูอีกบทหนึ่งเขาบอกว่า บทที่สิบโฉมควรจักฟากฟ้าหรือดินดีลือ เกรงเทพไทธรณินลอบกล้ำ ฝากลมเลื่อนโฉมบินบนเล่านะแม่ลมจะชายชักช้ำชอกเนื้อเรียมสงวนเขาบอกว่าจะฝากนางเนี่ย ไว้กับฟากฟ้าอ่าฟากฟ้าหรือผืนดินจะฝากไว้กับฟ้าหรือฝากไว้กับดิน ก็กลัวว่า ผืนดินหรือพระเจ้าแผ่นดินผืนดินก็คือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยจะมาลอบชมเชยนางก็คือชมเชยนางอันเป็นที่รักแต่ถ้าฝากไว้บนฟ้าก็กลัวเทวดา จะมาลอบชมเชยน้อง จะฝากไว้กับสายลมก็กลัวว่าลมเนี่ยมันจะพัดให้ผิวน้องเนี่ยมีรอยช้ำอ้าว คราวนี้ก็ไม่รู้จะฝากฝากไว้กับอะไรแล้วนะคะก็คือไม่อยากฝากไว้กับใครเลย แต่สุดท้ายเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวครูพูดตอนจบก่อนก็ไม่รู้จะฝากไว้กับใครงั้นฝาก ฝากน้องไว้กับใจน้องนั่นแหละว่า ให้อยู่รอพี่เดี๋ยวพี่กลับมาอันนี้ก็จะเป็นบทต่อไปหลังจากบทเมื่อกี้นะคะคราวนี้มาดูบทที่ยี่สิบสองเขาบอกว่าจากมามาริ้วล้ำลำบางบางยี่เรือราพางพี่พลอง เรือแผงช่วยพานางเมียงม่านมานา บางบ่รับคำคลองคล้าวน้ำตาคลอเขาบอกว่า เมื่อเดินทางมาถึงตำบลหนึ่งเรียกว่าตำบลบางยี่เรือนะคะเรือก็ได้ จากมามาริ้วล้ำลำบางก็คือเนี่ย ก็คือเดินทางมาด้วยเรือลำบางลำ ลำก็คือลำน้ำบางก็คือ บางก็คือแม่น้ำก็คือเดินทางมาด้วยทางน้ำนี่แหละ บางยี่เรือราพางพี่ผองคำว่าบางยี่เรือก็คือตำบลตำบลหนึ่งราพางคือการพายให้มันช้าลง ลดความเร็วให้มันช้าลงเขาบอกว่าพอมาถึงบางยี่เรือก็ลดความเร็วแบบพร้อมเพรียงกันพี่ๆเนาะคราวนี้ เรือแผงช่วยพานางเมียงม่านมานา เขาบอกว่าให้เรือแผงเนี่ยช่วยพานางอันเป็นที่รักอะมาหาข้าทีได้ไหม นักเรียนรู้จักเรือแผงไหมเรือแผงคือเรือชนิดหนึ่งที่มีม่านกั้นเป็นเรือที่ พวกหญิงสาวชาววังนั่งอะที่จะมีเรือแล้วมีม่านกั้นแบบสี่ทิศอะลูกก็เขาบอกว่าเรือแผงเนี่ยช่วยพานางเมียงม่านมานาบอกให้เรือแผงไปรับนางมา ไปรับนางมาแล้วก็ให้นางอะ อยู่ในม่านนะคะเมียงม่านมานะแล้วค่อย เราให้นางแอบออกจากม่านมาเพื่อให้เราอะได้เห็นเพื่อให้นายนายอินเนี่ยนายนรินทิเบศเนี่ยได้เห็น แต่บางบ่รับคำคลองคล้าวน้ำตาคอบางในที่นี้ก็คือบางยี่เรือ บางยี่เรือเนี่ยไม่ตอบอะไรฉันเลยฉันก็เลยนั่งร้องไห้ บางยี่เรือตอบได้ไหมล่ะไม่ได้บางยี่เรือเป็นสถานที่ถูกไหมคะฉะนั้น เขาบอกว่าตรงนี้มีลักษณะของอะไรปรากฏอยู่ ที่ไม่ใช่คนแต่ทำพฤติกรรมเหมือนคน อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยบุคลาธิสถานนะคะหรือว่าบุคคลวัตปรากฏอยู่อย่างบางบรับคำคองก็คือ สถานที่อ่ะมันจะมาตอบได้ยังไงถูกไหมคะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเรือแผงช่วยพานางก็บอกให้เรือเนี่ยไปพานางมาเรือก็ไม่ใช่คนจะไปพามาได้ยังไงเรือเป็นแค่ยานพาหนะ นะคะต่อไปค่ะ บทที่สี่สิบเอ็ดนะคะเห็นจากจากแจกก้านนะคะแกมระกำ ถนัดระกำกำจำจากช้า บาปใดที่โทธรรม แทนเท่าราแม่ จากแต่คาบนี้หน้า พี่น้องคงถนอม เขาบอกว่าเห็นต้นจากเดินทางไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บหันไปเห็นต้นจาก และต้นระกำ จึงทำให้คิดไปว่าโอ้ เวรกันเวรกรรมใดที่ทำเนี่ยที่ทำให้เราต้องจากกันนะ แต่การจากกันในวันนี้จะต้องพบกันในอีก ภายหน้าแน่นอนจากแต่คาบนี้ก็คือจากเพียงตอนนี้แหละเดี๋ยวข้างหน้าก็ได้เจอเนาะมันจะมีคำที่เขาใช้พ้องกันอย่างเช่นคำว่า เห็นจากจากแจกก้านก็คือเห็นต้นจากอะ ต้นจากเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามัน มันถึงกับมันเปรียบเทียบต้นจากกับการจากลานี่หมายความว่าจากจากตรงนี้อ่ะเดี๋ยวครูขีดให้ดู เห็นต้นจากอันนี้คือต้นจาก จากช้านี่คือการจากลาเนาะจากตรงนี้ก็หมายถึงการจากลาเนาะเพราะมันมีคำว่าราเม่ตรงนี้อยู่นะคะ คราวนี้อีกอันนึงคือคำว่าแกมระกำ มันมีคำว่าระกำกับคำว่าระกำนะคะถนัดระกำกำนี้ อันนี้ก็คือเป็นคำพ้องเหมือนกันแต่คนละความหมายแกมระกำตัวนี้อันนี้หมายถึงต้นระกำเนาะ ต้นจากเนี่ยมันเติบโตอยู่กับต้นระกำเราก็เลยอนุมานได้ว่าเฮ้ยมันหมายถึงเวรกรรมฉันนี่กรรมตัวนี้หมายถึงเวรกรรมที่แบบทำเวรกรรมอะไรนะที่ทำให้เราจากนางอันเป็นที่รักของเรามา เป็นต้นนะคะต่อไปมาดูบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดครูบอกแล้วมีหนึ่งร้อยสี่สิบสามบทใช่ไหมครูก็คัดมาแต่บทที่แบบ ที่มันต้องใช้เนาะ ถึงตระนาวตระหน่ำซ้ำสงสารอ่อนเอย จรศึกโศกมานาน เนิ่นช้า เดินดงท่องทางละหาร หิมเวท สารสั่งทุกหย่อมหญ้า ย่านน้ำหลาน ดูนะคะตัวนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า มันถึงตะนาวแล้วตะนาวก็คือตะนาวสีที่ครูบอกนะคะที่เราจะไปรบไงพอถึงตะนาวแล้วตระหน่ำซ้ำสงสารเขาบอกว่าถึงตะนาวปุ๊บความเศร้าความคิดถึง ก็กระหน่ำตะหน่ำก็คือกระหน่ำเข้ามาเลยแต่พี่เขาบอกว่าจรศึกโศกมานาน คือมันเศร้ามานานแล้วทุกอย่างมันช้าไปหมด เขาบอกว่าแต่พี่นั้นได้ส่งความรู้สึกออกไปในทุ่งหญ้าอันนี้คือทุ่งเนี่ยทุ่งทางละหารก็คือทุ่งหญ้า สายน้ำป่าเขานะคะหิมเวทป่าเขา ว่าฉันได้ฝากข้อความไปแล้วแหละกับอะไรบ้างกับหญ้ากับสายน้ำกับป่ากับเขาส่งความรู้สึกผ่านสิ่งพวกนี้ไปว่าฉันเนี่ยคิดถึงน้อง หรือนางอันเป็นที่รักเนี่ยมากขนาดไหนได้บอกไปหมดละนะคะได้บอกแถวย่านเนี้ยแถวย่านน้ำย่านเนี้ยทุกหย่อมย่านเนี่ยฉันบอกไปหมดแล้วอันนี้นะคะก็คือพอไปถึงเมืองตะนาวศรีก็แต่งบทนี้ขึ้นมา ต่อมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเอียงอกเท ออกอ้าง อวดองค์อ่อนเอ่ยเมรุชุบสมุดดินลงเลขแต้มอากาศจักจานพระจงจาลึกพอลือโฉมแม่หยาดฟ้าแย้มอยู่ร้อนลือเห็นอันนี้กูจะแปลให้ฟังเขาบอกว่าเอียงอกเทออกอ้างหมายถึงเอียงเอียง เอียงเอียงหัวใจเอียงหัวใจออกมาแล้วก็เทหัวใจออกมานะคะเทหัวใจเททุกอย่างในอกเราเนี่ยออกมา ให้เด็กให้น้องให้ให้ให้ทุกคนดูนะคะว่าความรู้สึกที่พี่มีต่อน้องเนี่ยเทออกมาให้หมดให้ให้ทุกคนดูแม้จะใช้เขาบอกว่าเทออกมาแล้วแล้วใช้ เขาพระสุเมรุนี่เมรุชุบสมุดดินลงเขาบอกว่าใช้เขาพระสุเมรุมาเขียน ชุบสมุดคำว่าสมุดก็คือแม่น้ำใช้เขาพระสุเมรุใช้แม่น้ำแล้วละลายดินเป็นหมึก มาเขียน หรือแม้กระทั่งอากาศจากจันทร์ผจงหรือแม้กระทั่งใช้อากาศเป็นกระดาษเพื่อเขียนบรรยายความรู้สึกนี่คือเขียน ก็ไม่อาจพรรณนาโฉมแม่หยาดฟ้าแย้ม ก็ไม่อาจพรรณนาความรักความคิดถึงความโศกเศร้าเนี่ย ที่มีเนี่ยมันก็ไม่สามารถเขียนได้หมดไม่สามารถบรรยายได้หมดนะคะบทนี้แปลว่าแบบนี้ ต่อไป มาดูคำศัพท์น่ารู้ นะคะคำศัพท์น่ารู้ก็จะมีคำว่า คำว่าอะไรคะเมืองเมรุเมื่อกี้เนาะเขาบอกว่าเมืองเมรุก็คือเป็นสวรรค์เนาะที่อยู่บนยอดเขาพระสุเมรุเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่อยู่บนยอดเขาพระสุเมรุพระสุเมรุเรารู้จักอยู่แล้ว ต่อไปเขาบอกว่า ด้าวแปลว่าโล่ ขุนหาญแปลว่าแม่ทัพที่หาญกล้า นะคะแล้วก็ มีอะไรอีกมีคำไหนที่ ปรากฏที่ในอยู่ในบทเมื่อกี้ที่เรามีไหม ศรีอยุธยาเยนนี่อยู่ในไร่ใช่ไหมอยู่ในไร่ไร่ไร่สุภาพตอนขึ้นนะคะเขาบอกว่า หมายถึงกรุงศรีอยุธยาแต่ว่า แต่ในที่นี้อ่ะคือคำว่าศรีอยุธยาเยนก็คือกรุงศรีอยุธยานี่แหละแต่ในเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่ามันคือความงามของกรุงศรีอยุธยาแต่ดันแปลถือว่า กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันลอยกลับมาเป็นรัตนโกสินทร์ก็คือกรุงเทพมหานครเป็นการเปรียบเทียบกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานคร นั่นแหละนะคะฉะนั้นศรีอยุธยาเยนจะไม่ได้แปลว่ากรุงศรีอยุธยาแต่เป็นการเปรียบเทียบความเจริญรุ่งเรือง ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่คล้ายกับกรุงศรีอยุธยานะคะลูก ต่อไปมีคำว่าอะไรอีกที่เราจะเจอคำว่า ขอออกนะคะขอออกก็คือขอเป็นเมืองขึ้นเนาะแปลว่าขอเป็นเมืองขึ้นต่อไปคำหนึ่งคำว่า สายเสิร์กสายเสิร์กแปลว่ากวาดล้างข้าศึกนะคะสะทุกก็คือขจัดทุกข์นะคะ ลอนเซียนก็คือขจัดศัตรูเสี้ยนหนามไงนักเรียนเสี้ยนหนาม นะคะต่อไป มา มาดูคุณค่าทางวรรณคดีกันในเรื่องของนิราศนรินทร์คำโคลง นิราศนรินทร์คำโคลงอะค่ะคุณค่าทางวรรณคดีเนี่ยก็จะ ใช้เขาเรียกว่าหนึ่งคือการใช้คำกวีเนี่ยใช้คำที่งดงามทั้งรูปความหมายแล้วก็เสียงที่ไพเราะมีการเลือกสรรคำ มีการเลือกเสียงที่เสนาะอย่างเลือกสรรคำก็อย่างเช่นคำของจองไงลูกจากเห็นไหมเห็นคำซ้ำไหมมีการเลือกใช้คำซ้ำอย่างเช่นคำว่าต้นจากกับการจากลาต้นละกรรมกับกรรมเนี่ยมีการเลือกคำให้เกิดเสียงที่มันไพเราะนะคะโดยเฉพาะการสดุดีเนาะมีร่ายสดุดีตอนแรกที่นักเรียนที่นักเรียนลองย้อนกลับไปดูนะจะมีร่าย ร่ายสุภาพที่ขึ้นต้นนะคะตรงนั้นน่ะก็จะคือ ก็จะมีการเลือกใช้คำที่เกิดเสียงเสนาะมันมีการเชื่อมสัมผัสต่อๆไปต่อไปภาพพจน์ค่ะภาพพจน์มีการเปรียบเทียบเกินจริงหรือการกล่าวเกินจริงนั่นคืออติพจน์ปรากฏนะคะมีอติพจน์ปรากฏตรงไหนบ้างนักเรียนก็ต้องไปเลือกดูมีการใช้บุคคลวัตเมื่อกี้คุณนุ่นบอกแล้วนะคะไม่ใช่มนุษย์ทำพฤติกรรมเหมือนมนุษย์นะคะ ต่อไปคุณค่าด้านสังคมเขาบอกว่านิราศนรินทร์คำโคลงเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่จรรโลงวัฒนธรรม สอดแทรกวัฒนธรรมไทยเยอะมากนะคะในหนึ่งร้อยสี่สิบสามบทเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสะท้อนให้เห็นความเป็นอยู่ในช่วงรัชกาลที่สองเพราะเดินทางผ่านเมืองเยอะมากเริ่มแต่กรุงเทพใช่ไหมนักเรียนอ้อมมาเลยโอ้โหเห็นตั้งแต่ในเมืองเห็นตั้งแต่ในเมืองความเจริญของกรุงรัตนโกสินทร์ในเมืองมาจนถึงแถว แม่น้ำแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลองตลอดออกมาจน แถวชาวประมงริมฝั่งเนาะแถวแหลมแหลมเพชรบุรีแล้วก็ตลอดไปจนถึงแถวเมืองถลางเมืองชุมพรแล้วก็เตลิดเข้าไปจนถึงเมืองตะนาวศรีนะคะก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนอีกอย่างหนึ่งนิราศนรินทร์คำคงเนี่ยเป็นตัวอย่างของนิราศชั้นเยี่ยม นะคะที่เปลี่ยนไปด้วยความไพเราะเหมาะสำหรับเยาวชนทั้งรูปแบบของฉันทลักษณ์ของร้อยกองไทยเป็นอย่างดีอันนี้ก็คือเป็นคุณค่าทางด้านสังคมของเรื่องนี้ นะคะอ่ะคราวนี้ทบทวนใหม่อีกรอบนึงเนาะครูนุ่นขออนุญาตทบทวนอีกรอบนึง แบ่งเราจะแบ่งเนื้อหาในการเรียนออกเป็นสามอย่างหนึ่งคือในเรื่องของประวัติความเป็นมาเราจะต้องรู้ว่านายนายนรินทร์ทิเบศเนี่ยหรือ ผู้แต่งนิราศนรินทร์ผู้แต่งนิราศนรินทร์ก็คือนายนรินทร์ทิเบศถูกไหมคะเป็นมหาดเล็กหุ้มแพรในช่วงของรัชกาลที่สองเนาะ แต่งขึ้นมาเพื่ออะไรจุดประสงค์ในการแต่งก็คือแต่งเพื่อ เพื่อ แต่งเพื่อ กล่าวถึงนางอันเป็นที่รักที่จะต้องจากลากัน ในระหว่างที่จะต้องเดินทางไปทำศึกสงคราม นะคะ กับพม่า กับพม่าเราต้องติดตามไง ติดตามกรมพระราชวังหน้าเนี่ยไปทำศึกสงครามกับพม่า ที่เมืองตะนาวศรี โดยที่จะต้องผ่านที่ไหนบ้าง ผ่านเยอะเลย ผ่านเยอะเลย ผ่านชุมพร ผ่านถลาง ผ่านแม่น้ำแม่กลอง ผ่านเพชรบุรี ผ่านหลายที่มากนะคะ คราวนี้อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมา ต่อไปสองลักษณะคำประพันธ์ ครูนุ่นบอกแล้ว ลักษณะคำประพันธ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยสามอย่าง คือหนึ่งร่ายสุภาพ สองโคลงสี่สุภาพ และสาม โคลงสองสุภาพนะคะ คราวนี้เนื้อหาของมันก็จะต้องเริ่มต้นด้วยร่ายสุภาพ คือการยอพระเกียรติ หลังจากนั้นก็โคลงสี่สุภาพขึ้นมา โคลงสี่สุภาพขึ้นมา บทแรกก็จะเป็นอยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือ บทนี้ก็จะเป็นบทที่พูดถึง พูดถึงความเจริญรุ่งเรืองผู้ของ ของเมืองรัตนโกสินทร์ที่คล้ายๆกับความงดงามของอยุธยา พูดถึงบุญบารมีบุญของพระมหากษัตริย์ที่ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นมันสวยงามมันงดงามนะคะ หลังจากนั้นก็ กล่าวถึงสถานที่กล่าวถึงนางอันเป็นที่รักไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ คราวนี้ก็ความงามก็ปรากฏอยู่ในบทหลักๆที่ครูนุ่นให้ นักเรียนก็ลองไปศึกษาหรือว่าเปิดซ้ำดู น่าจะ น่าจะทำข้อสอบได้เรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล็กนะคะะฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ